สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะ อ่ะ มาดูผลฮานอยกันนะคะในวันที่เจ็ดกันเนาะ อ่า ผลฮานอยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดให้เพื่อนๆนะคะ เด่นสี่รองสามนะคะเนาะ อ่ะ มาดูผลออกกันก่อนเนาะ ออกกันที่ หก หก แปดนะคะข้างล่าง สี่สามนะคะเนาะอ่ะ แอดให้เด่นที่สี่รองสามนะคะ มาสองตัวเลยนะคะในชุดนี้นะคะ มาลูดนะคะ ลูดสาม อ่ะลูดเด่นสี่รองสามนะคะ เข้าเต็มๆในชุดนี้นะคะเนาะ แอดเลือกให้กันเพื่อนที่ สามห้านะคะ แอดไม่ได้เลือกสามสี่ให้เนาะ แอดเลือกให้เพื่อนๆห้าชุดนะคะ ก็คือสองสี่ สามห้าสี่หนึ่งสี่หกและแปดหนึ่งนะคะเนาะ เฉียดกันไปนะคะเนาะ เรามีกันที่สี่สองนะคะไม่มีที่สี่สามเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ เฉียดกันไปนะคะในชุดนี้เนาะ อ่านะคะ มาดูปกตินะคะออกกันที่ สี่สามสามนะคะ ข้างล่าง อ่ะสามสองเนาะ อ่ะอีกแล้วนะคะเนาะ เด่นนะคะแอดให้วิ่งเด่นที่ห้ารองสี่ มาชุดรองนะคะเนาะ นะคะวิ่งลูดนะคะ มาในโซนสายสี่กันเนาะวันนี้นะคะ และในชุดนะคะ แอดเลือกให้เพื่อนๆที่ สามห้าห้าสามนะคะเนาะไปโผล่กันที่ สามสองนะคะ ในสูตรมีนะคะแต่แอดไม่ได้เลือกให้กับเพื่อนๆขออภัยจริงๆนะคะเนาะ อ่ะ ไปกาสีเขียวที่สามหนึ่งนะคะเนาะ ออกกันที่สามสองนะคะ อ่ะแล้วในชุดนะคะ สามสามเราไม่มีนะคะเนาะเราหลุดกันไปนะคะเนาะ มาเข้าในชุดโซนสามสองที่เราไม่ได้เลือกกันนะคะ มาดู วี ไอ พี นะคะ สามเก้าห้า ข้างล่าง ห้าห้านะคะ แอดให้เด่นที่หนึ่งรองศูนย์ และสอง ชุดรูด วี ไอ พี หลุดนะคะเนาะ ส่วนในชุดนะคะ สีเขียวนะคะแอดเลือกให้เพื่อนๆที่ เบิ้ลเนาะที่แอดบอกกับเพื่อนๆไว้นะคะว่าให้ติดเบิ้ลนะคะที่สี่สี่ สองสอง ห้าห้านะคะ อ่ะ ท่านใดที่ฝั่งแอดพูดอยู่ก็จะรู้นะคะเนาะว่าแอดให้ติดเบิ้ลเบิ้ลนะคะ มาเข้าในชุดนี้นะคะเนาะ อ่ะห้าห้านะคะ เป็นสีสีเขียวที่เราเลือกกันไว้นะคะเนาะ อ่ะถูกกันไปในชุดนี้นะคะเนาะกับเบิ้ลเบิ้ลนะคะ ส่วนเก้าห้า แอดไม่มีนะคะเนาะแอดมีที่ เก้าสี่สี่เก้านะคะเนาะอ่ะ เป็นอันว่าชุดนี้เราก็ หลุดกันไปนะคะเนาะกับชุดบนเก้าห้านะคะ แต่ ไปเข้า วี ไอ พี เบิ้ลเบิ้ลที่แอดบอกเพื่อนๆไว้นะ อ่ะ มาเริ่มกันในวันที่แปดกันเลยนะคะ กับหวยฮานอย สามหน่อย ในชุดนะคะ แปด อ่านะคะ อ่าเดี๋ยวแอดขอเขียน อ่านิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะเนาะ อ่ะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันนะคะวันนี้นะในวันที่แปดนะคะเนาะ อ่ะชุดแรกนะคะก็จะมีอยู่กันที่ สายห้านะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสามนะคะ ห้าสี่นะคะ และ ห้าห้านะคะเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ โซนสายหกนะคะ หกสองนะคะ หกสามนะคะ หกสี่นะคะ อ่ะและหกห้านะคะ มาดูในโซนสายเจ็ดนะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดสี่นะคะ และ เจ็ดห้านะคะ อ่ะ วันนี้เราได้โซนนี้กันเรียบร้อยนะคะ อ่ะแอดขอเพิ่มนิดนึงนะคะเนาะ อ่า ขอเพิ่มกันที่เป็น หกหนึ่งนะคะ หกเก้านะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสองนะคะ เก้าสี่นะคะ และ เก้าเจ็ดนะคะเนาะ อ่ะ อ่ะอีกชุดหนึ่งนะคะ หกศูนย์นะคะ สามสี่นะคะ สามหนึ่งนะคะ อ่ะติดเบิร์นไว้นิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะ สี่สี่นะคะ ห้าหกนะคะ ห้าแปดนะคะ อ่ะ แอดขอนิดดูอีกนิดนึงนะคะเนาะ และอีกหนึ่งชุดนะคะก็คือ หกเจ็ดนะคะเนาะ อ่ะแอดให้เพื่อนๆในชุดนี้นะคะเนาะ อ่ะ ขออีกหนึ่งตัวนะคะอีกหนึ่งตัว อ่าสี่สองนะคะเนาะ และก็ สี่หนึ่งนะคะ สี่สามนะคะ เพื่อนๆชอบโซนศูนย์ไหมแอดคิดว่าน่าจะมีติดศูนย์ศูนย์กันอยู่เนาะ นะคะอ่ะเราจะเริ่มกันที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามและ ศูนย์สี่นะคะ แอดคิดว่าน่าจะมากันอยู่นะคะเนาะ ติดไว้ไม่เสียหลายนะคะเนาะ ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์เก้านะคะ อ่ะ นี่จะเป็นสูตรที่ครบแล้วเนาะอ่ะแอดก็ไม่เพิ่มอะไรแล้วนะคะนะ ครบทุกอย่างนะคะเนาะ แต่ แอดจะ ค่อยมาคัดให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในโซนที่เราเลือกกันแล้วนะคะ เนาะ อ่ะสิ้นสุดกันที่ศูนย์เจ็ดและศูนย์เก้านะคะ เนาะอ่ะ อ่ะอีกหนึ่งตัวลืมไป แต่ไม่รู้จะมาไหมไอ้จะเขียนไว้นะคะ อ่ะนะคะก็คือหนึ่งเจ็ดเนาะ อ่ะ นิดนึงนะคะอ่า จะได้เห็นทั่วถึงเนาะมาดูเลขวิ่งกันนะคะ วิ่งวันนี้นะคะ แอดให้วิ่งพิเศษนะคะติดกันอยู่ที่ แปด เก้า ศูนย์นะคะเนาะ แปด เก้า ศูนย์นะคะ อ่ะทำไมถึงไม่เลือกหก ไม่ได้เลือกนะคะ <laughs> เนาะอ่ะมาดูทางชุดปกตินะคะ ที่แอดเลือกนะคะ สาม สี่ ห้านะคะ อ่ะแอดเลือกที่สามที่สี่ที่ห้ากันนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ ห้า หก เจ็ดนะคะเนาะ อ่ะ วี ไอ พี แอดเลือกที่ห้าที่หกที่เจ็ดกันเนาะ มา ดูนะคะว่า เราจะเลือกในโซนวิ่งลูดนะคะพิเศษ เราจะเลือกโซนไหนกันเนาะแอดขอเลือกในโซนที่ติด แปดและเก้านะคะ อ่ะเด่นนะคะ ลองนะคะ อ่ะจะเข้าใจไหม ดี เอ็น เด่นนะคะ ลอง ลองก็คือ แปดนะคะเนาะ เด่นเก้าลองแปดนะคะเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ ปกตินะคะ แอดขอให้เด่นกันอยู่ที่ สามกับสี่นะคะ เด่นสาม รองสี่กันนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ ขอเด่นกันที่ ห้ากับ หกนะคะ อ่ะเด่นห้ารองหกกันไปนะอ่ะวันนี้นะคะเราเลือกกันเลยนะในโซนสีนะคะ แอดขอเลือกกันที่ เขียวก่อนนะคะ หนึ่งสี่ เก้าหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าสอง อ่ะ แอดลืมแน่ๆเลยนะคะ ลืมที่ เก้าสามเนาะ อ่ะมันไม่น่ามีสิทธิ์อยู่แล้วนะคะเนาะ มาเอากันที่นี้เลยนะคะ หกแปดนะคะ หกเจ็ดนะคะ อ่ะชุดนี้ได้ไปแล้วทั้งหมดสอง สี่ หกชุดนะคะ อ่ะต่อมานะคะแอดขอเลือกกันที่ หกสี่ หกสอง สี่สองนะคะ อ่ะ กันกันไปนะคะเนาะ ติดไว้นิดนึงนะคะก็คือสี่สามนะคะเนาะ อ่ะชุดต่อมานะคะ อ่า เก้าสี่นะคะ เก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดนะคะและ เจ็ดศูนย์นะคะ และ เก้าศูนย์อ่ะทำไมมันถึงได้เป็นชุดนี้นะคะ อ่ะ มาชุดแรกกันเลยนะคะที่แอดเลือกนะคะก็เลือกอยู่ที่ ห้าหก เก้าสี่ สี่หก ห้าสี่ สี่สอง และ สามสี่นะคะ อ่ะ วันนี้แอดเลือกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก คัดสีส้มหกชุดนะคะ อ่ะเขียนผิดเขียนผิด ตรงนี้ไม่ได้นะคะต้องเขียนตรงนี้ อ่ะ วันนี้เราคัดสีส้มหกชุดสามนอยกันไปเนาะ อ่ะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันนะคะอ่ะแอดลาคลิปนี้ไปนะคะจะได้เพื่อนได้รับชมเนาะแอดก็ใช้เวลานานมากนะคะ ก็กว่าจะได้ลงให้เพื่อนๆนะคะเนาะอ่ะ ที่บ้านแอดเขามีงานนะคะเนาะ ก็ทำให้เราอัดคลิปได้ล่าช้านะคะเนาะเพราะว่า ไม่สามารถใช้เสียงเพลงได้นะคะ ก็ไม่สะดวกนะคะในการทำคลิป อ่ะจะรีบลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ พรุ่งนี้หวยลาวออกพรุ่งนี้นะคะเนาะวันนี้อาจจะไม่ได้ออกนะคะ เห็นข่าวอย่างนั้นนะคะเนาะอ่ะก็มาลุ้นผลหวยลาวพรุ่งนี้กันนะคะขอขอบคุณค่ะ